ครัวบ้านดอนวันนี้ขอนำเสนอเมนู
แกงอ่อมเนื้อใส่ฟักทอง
รอชมด้วยนะคะ วัตถุดิบมีดังนี้ หนึ่ง เนื้อที่ต้มได้ที่แล้ว สอง ฟักทองที่หั่นเป็นชิ้น สาม ใบแมงลัก เครื่องปรุงมีดังนี้ หนึ่ง น้ำตาล สอง น้ำปลา และ สาม เกลือ นี่คือเครื่องสำหรับทำพริกแกง หนึ่ง พริก สอง กระเทียม สาม หอมแดง สี่ ใบมะกรูด ห้า ตะไคร้ นำทุกอย่างมาโขลกรวมกันจ้า นำเนื้อที่ต้มได้ที่แล้วมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ จุดแก๊สตั้งน้ำให้เดือด เติมพริกแกงที่โขลกแล้วลงไป ตามไปด้วยเนื้อที่หั่นเรียบร้อยแล้ว และเราจะมีเคล็ดลับจะมาบอก ก็คือน้ำล้างโคก ก็โคกที่เราใช้ตำเครื่องแกงนั่นแหละจ้า นำน้ำมาล้างเอาเครื่องแกงในโคกแล้วเทกลับลงไปในหม้อ รวนจนเครื่องแกงและเนื้อเข้ากันดี ในขั้นตอนนี้จะมีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ หอมระเบิดระเบ้อต่างโลกเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ฟักทองที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ คนให้เนื้อและฟักทองเข้ากันดี รอจนน้ำฟักทองออก เติมน้ำซุป หรือน้ำที่เหลือ จากการต้มเนื้อก็ได้ ขั้นตอนต่อไปคือการปรุงรส เกลือ น้ำปลา น้ำตาล และเคล็ดลับความอร่อยก็คือ น้ำปลาร้าสูตรอร่อยแซ่บเวอร์ คนให้เข้ากันและชิมดู เริ่มมาชิมกันเลยนะจ๊ะนี่ อร่อย หลังจากได้รสชาติที่ต้องการแล้ว ตั้งไฟไปเรื่อยจนฟักทองสุก เติมใบแมงลักและปิดฝาหม้อได้เลย
เสร็จแล้วครับ
แกงอ่อมเนื้อใส่ฟักทอง
พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า เมนูวันนี้น่ากินไหมคะ
ผู้นำเสนอ เด็กชายอาทิตย์โสวรรณี เด็กชายวุฒิชัยนามห่อ เด็กหญิงกัญญารัตน์เหล่านรสิงห์
คุณครูผู้สอน คุณครูวิรชาติ คำเชื้อ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย